ได้รถออปชั่นดีๆนะครับ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆกุญแจครบสองดอก book service ครบประวัติศูนย์ตรงทุกระยะ บอกเลยว่าโอ้โห คันนี้บอกว่าสุดจะ perfect เลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแม็กนัมมาเต็งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็นเจ้า Mazda สามนะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ S สี่ ประตูนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ หรือเรียกว่าโฉม Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับผม บอกเลยว่าออปชั่นเต็มมากๆนะฮะเอาก็เป็นปี สิบเก้า แท้ด้วยนะครับผม ใครหารถ Mazda สาม สภาพดีๆ โครงสร้างเดิมๆ สภาพสวยๆ ออปชั่นเต็มๆนะครับคันนี้ฮะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการแน่นอนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมารับชมเจ้า Mazda สามคันนี้กันนะครับว่าจะน่าใช้มากน้อยมากแค่ไหนแล้วออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างมาชมเลยครับ Mazda สามคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะครับเป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับอ่านี่นะครับผมอยากให้ดูสภาพต่างๆก่อนฮะกระจังหน้าเขานะครับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็โลโก้ของเจ้า Mazda ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัว เอส พี เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเลนแก้วเนาะอยู่ตรงโลโก้นะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ S จะไม่มีเลนแก้วอยู่ตรงโลโก้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกดวงเล็กแล้วนะครับผมจะเป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยครับไฟหน้า Daytime จะติดทันทีเลยนะครับผมโคมไฟหน้าสวยครับไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนโคมใหม่นะครับผมไฟวงแหวนก็ถือว่าอยู่สภาพดีนะฮะ โอเคเลยไฟหน้าสว่างมากครับตามสไตล์ของเจ้า Mazda สามนะครับ แล้วก็มาดูล้อแม็กกับสเปคยางกันนะครับคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับผมผมบอกเลยว่าได้ยางปีใหม่มากๆนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สเปคยางของเจ้า Mazda สามคันนี้นะครับ สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ แม็กจะเป็นแม็กรมดำเทานะครับผม จะเป็นล้อแม็กเดิมของเขานะครับ ไม่ได้มีการทำสีใหม่นะครับผม ล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะ จะมีรอยเบียดนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมถือว่าอยู่สภาพดีครับผม จานเบรกคาลิปเปอร์ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็โช้คและสปริงนะครับ โช้คและสปริงเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือหรือว่าไปแต่งไปเพิ่มมานะครับ สวยงามมากๆ กระจกข้างหรือกระจกหูช้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านด้านล่างนะครับ และจะมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผมส่องสว่างนะฮะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่เห็นชัดเจนแน่นอน คันนี้จะไม่ใส่กันสาดมานะครับ ไม่มีกันสาดเลยนะครับ คิ้วขอบประตูทุกอย่างอยู่สภาพดีครับ คิ้วโครเมียมนะฮะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบ smart key เนาะ กุญแจครบสองดอกนะ อันนี้ นี่ครับ ด้านในนะครับผม จะเป็นพลาสติกตัดกับหนังนะ หนังเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า น้ำตาลตัดกับด้ายสีเทานะ สวยงามมากนะครับ เนี่ยจะเป็นหนังสองสี หนังดำกับหนังน้ำตาลนะ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ชิ้นงานต่างๆอยู่สภาพดีฮะ โครงสร้างเป็นยังไงนี่มาดูเลยครับ โครงสร้างการันตีว่าสวยแน่นอนนะครับ รถประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยถอดไม่เคยแกะมานะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ ด้านในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับ คอนโซลกลางจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า อย่างที่ผมเคยแจ้งครับ สีน้ำตาล สีครีมเนี่ยทำให้รถมันดูสว่างขึ้น แล้วก็รถมันดูแพงขึ้นนะฮะ มาด้าสามเขาเอามาใช้ฮะ บอกเลยว่าเป็นรถที่หรูหราคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ฝั่งคนนั่งอะครับ จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ โอเค มาดูโครงสร้างกันต่อ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ น็อตเดิมจากโรงงานไม่เคยถอดนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยทีเดียว การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดครับ คันนี้มั่นใจ แผงข้างประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นหนังนะครับ อ่า หนังสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ชิ้นงานต่างๆอยู่สภาพดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นมือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะฮะ อ่ะ มาดูเม็ดอาร์คกัน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ โครงสร้างเดิมมากๆเลย นี่ Mazda เขาก็จะมีนี่ด้วยนะครับ เหมือน Honda เลยนะฮะ จะเป็นตัวหุ่นยนต์คีบจากโรงงานจากการผลิตตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะ อยู่แสดงว่ารถเดิมนะครับ อ่า การันตีง่ายๆเลยครับ แล้วก็เบาะด้านในครับเบาะด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม Mazda สามคันนี้นะครับ เป็นสี่ประตูเนาะนั่งสบายครับเบาะหนังเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับรอยยับต่างๆถือว่าน้อยมากๆนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ แล้วก็ดูตามฝ้าเพดานได้ครับ ฝ้าเพดานเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีลงอักขระใดๆก็ไม่เป็นขุยไม่ลอกออกมานะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายนะเป็นยางดันลอปเหมือนกันนะครับสเปคยาง สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถือว่ายางใหม่มากๆล้อแม็กฝั่งนี้นะครับริ้วรอยน้อยหน่อยนะฮะ เป็นล้อแม็กเดิมนะครับจากโรงงานไม่ได้มีการทำสีใหม่นะคาลิปเปอร์แล้วก็พวกจานเบรกอยู่สภาพดีนะครับ โอเคเลยโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมจากโรงงานทั้งหมด สี่ต้นเลยนะครับคันนี้ สวยงามสวยงามครับผม ยางใหม่รถเข้าประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วยนะฮะ นี่ครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ผมจำได้ว่าเพื่อนๆพี่ๆเราเนี่ยเคยหามาด้าสามสี่ประตูสีขาวนะเยอะมากๆนะครับใครที่เคยทักมาหรือโทรมาสอบถามนะครับวันนี้ครับรถเข้ามาแล้วครับ มาแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับรถแบบนี้ไม่ค่อยมาบ่อยๆนะครับส่วนมากจะเจอแต่ห้าประตูนะสี่ประตูคันนี้บอกเลยว่าขาวนวลเดิมโรงงาน เดิมมากๆเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ของเดิมจากโรงงานไม่แตกไม่หักนะครับผมสวยๆเลย คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดนะครับและก็จะมีกล้องหลังในตัวโอเค อย่างพวก Honda บางคันนะครับเขาไม่ได้แถมกล้องไม่ได้แถมเซ็นเซอร์มานะอยู่ที่ว่าเซลล์ป้ายแดงเขาให้อะไรมานะครับแต่คันนี้มาตรฐาน Mazda สามเหมือนกันหมดนะครับมีเซ็นเซอร์มีกล้องเหมือนกันนะครับ นี่ดูท้ายเลยฮะ กดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ากดจากรีโมทก็ได้ อ่ะดูกันโครงสร้างเป็นยังไงนี่ให้ดูเลยตะเข็บ ตะเข็บท้ายสวยครับผมทั้งสองฝั่งเหมือนกันการันตีโครงสร้างเดิมนะฮะ น็อตฝากระโปรงท้ายแกะมาหรือเปล่าครับนี่ให้ดูเลยสวยงามมากๆสองฝั่งครับการันตีเหมือนกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับแล้วก็มาดูนี่ รถสี่ประตูเนี่ยมันจะมีพื้นที่การใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับผมเยอะมากๆเลย นี่ฮะ แม่แรงอยู่นี่นะครับของเจ้า Mazda สามนะอยู่ด้านข้าง บางคนบอกว่าเอ้า เปิดหาไม่เจออยู่ตรงไหนนี่ครับเปิดด้านข้างนี้เลยครับผม แล้วตัวขันอะตัวขันอยู่นี่ นะครับตัวขันอยู่นี่หมดเลยนะครับจะแยกกันนะครับตัวที่เก็บแม่แรงกับตัวขันนะนี่ก็จะเป็นตัวขันเขาต่างๆบล็อกต่างๆของเดิมจากโรงงานนะยางอะไหล่ก็เป็นยางอะไหล่เดิมนะครับ นี่ฮะดูซีลกาวเดิมโรงงานกัน สวยไหมครับ รถเดิมไหมครับนี่เราเปิดให้ดูแบบนี้เลยครับการันตีว่ารถเดิมแน่นอนนะครับทั้งสองฝั่งเอาด้านล่างนะครับรถไม่มีชนท้ายรถไม่มีแปะหลังมาแน่นอนนะครับ สะกิดสะกิดก็ไม่มีครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลย โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมฮะคันนี้ อ่าใครหาอยู่ครับรีบติดต่อเข้ามาเลยครับ สภาพแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ยางหลังฝั่งขวานะครับเป็นยางสเปคเดียวกันนะของดันลอปเหมือนกัน สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับหรือรอยก็จะมีบ้างตามการใช้งานเนาะ โช้คเดิมหมดนะฮะ ใครเคยขับ Mazda สามนะหรือว่าเคยนั่ง Mazda สามจะรู้ว่าผมให้ Mazda สามเนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างดีอันดับต้นๆของรถญี่ปุ่นใน segment เดียวกันนะโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยถือว่าคันนี้ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวชอบฮะส่วนตัวชอบมาก อ่ะมาดู โครงสร้างเม็ดอาร์คกันนะครับเปิดมาดูเลยนี่ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยนะครับทั้งด้านบนและด้านข้างนี่ครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวคีบหุ่นยนต์นะครับ จากป้ายแดงมายังอยู่ครบนะ รถสวยกว่าเดิมครับผม แผงข้างประตูนะครับผมพลาสติกต่างๆหนังต่างๆนะครับอ่าเป็นสีน้ำตาลเนาะนี่ก็เป็นชิ้นงานสีดำนะครับ อยู่สภาพดีมากนะครับ นี่ครับพอเปิดฝาคนขับมาก็ต้องมาดูนี่ก่อนนะครับ หัวน็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมทั้งสองจุดนะครับทั้งด้านบนกับด้านล่าง และที่สำคัญที่สุดนะครับคือตรงนี้ เขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับผมเขาจะระบุเลขตัวถังตรงนี้ไว้นะครับและสังเกตง่ายๆครับตามขอบต้องไม่มีรอยแกะหรือรอยปิดใหม่นะครับเนี่ยเป็น Mazda Motor มานะครับ สามารถเช็คประวัติคันนี้จากเลขตัวถังนี้ได้นะครับว่าเลขตัวถังตรงตามเล่มไหมไม่แท้ไหมครับสามารถเช็คได้เลยครับเราการันตีว่าไม่แท้แน่นอนโครงสร้างสวยพวกสติกเกอร์ต่างๆพวกสติกเกอร์ลมยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าสวยและเดิมนะฮะ นี่ดูดิดูโครงสร้างกัน โครงสร้างเดิมนะครับผม นี่ครับเราก็มาดูแผงข้างประตูนะครับผมเขาจะมีอะไรบ้าง พับกระจกหูช้างซ้ายขวาพับกระจกเก็บนะครับผมอันนี้พับกระจกเนาะ อ่า กดล็อกประตูล็อกประตู ล็อกกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือสามบานสุดท้ายจะเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม อ่ะเราก็มาดูนี่ผมจะมาดูคร่าวๆก่อนฝั่งคนขับนะฮะจะเป็นเบาะหนังแล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะ Mazda สามเนี่ยจะมี minor change ทั้งหมดสามรอบนะครับตัวนี้จะเป็น change ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Skyactiv G นะครับผมเรียกว่าออปชั่นเต็มที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม ก่อนจะไปดูภายในต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda สามคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ นี่นะครับเปิดฝากระโปรงมา บอกเลยว่า เดิมทุกจุดนะครับ นี่ให้ดูเลยฮะ พามาดูเลยครับ สติกเกอร์มอกอยู่นี่นะครับของ Mazda ต้องมีมอกเนาะ ครับเราก็มาดูหัวน็อต เห็นไหมครับหัวน็อตเดิม เดิมหมดซอกในเดิมหมด นะครับ แก้มแก้มเป็นยังไงนี่ครับ นี่ครับเปิดให้ดูเลยครับ เดิมหมดนะครับฝั่งนี้เดิมนะ แล้วฝั่งนี้เป็นยังไงนี่เห็นไหมฮะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ ซอกด้านในเดิม แก้ม แก้มบน เนี่ย ทั้งบนทั้งล่าง เดิมหมดเลยนะครับ อ่าคันนี้การันตีโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาก็นี่สำคัญ เนี่ยครับ Mazda นะครับฟอนต์ของเขานะครับจะเป็นฟอนต์เดิมนะครับยังอยู่ครบนะไม่ได้มีการพ่นหรือเปลี่ยนฝากระโปรงไปนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมครับการันตีคันนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ โครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ตรงตามที่ผมแจ้งเนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะ อ่ะมาดูเครื่องยนต์แล้วก็อะไหล่ต่างๆเพิ่มเติมกันนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้สภาพสวยงามมากๆนะครับเป็น Skyactiv เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะไปอยู่ในอ่า ซี เอ็กซ์ สาม ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซินก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับผมอ่าคันนี้ปี สิบเก้า นะครับก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนี่มาดูน้ำมันเครื่องกันก่อนเลย นี่สวยใสไหมครับ นี่ลื่นปื๊ดเลยเห็นไหมนี่ รักษาดีมากครับเจ้าของเก่า เข้าศูนย์ตลอดนะไม่เคยขาดประวัติเลย แล้วก็ แบตเตอรี่ครับเป็นเป็นแบตน้ำนะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาตอนปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบตใช้ได้นานครับผมอันนี้เป็นแบตของ จี เอส แบตเตอรี่นะครับ สภาพเครื่องยนต์โอเคครับเครื่องเครื่องยนต์เดิมไม่เคยมีการบอกว่าถอดหรือไปจูนหรือว่าไปตกแต่ง modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนใหญ่ลูกค้า Mazda น่ะชอบหารถที่ไปไปทำสเต็ป ไปทำอะไรต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับกรองอากาศก็เป็นกรองเดิมทุกอย่างอยู่สภาพดีกระปุกหม้อน้ำนะครับถ้าน้ำเป็นสีเขียวนะคือน้ำยา coolant เดิมจากโรงงานหรือจากศูนย์มานะครับจะเป็นน้ำยาสีนี้นะอ่ามันจะเป็น long life นะครับผมเราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับก็คือว่าดูถ้ามันพร่องก็เดี๋ยวศูนย์บริการเขาจะจัดการให้เองนะครับผม อ่าก็พวกตามตามเครื่องยนต์ต่างๆนะครับรถไม่เคยมีการถอดเครื่องยนต์เห็นไหม แท่นแท่นเครื่องต่างๆอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับ การันตีรถสวยรถเดิมฮะคันนี้ ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะครับ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ S นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูออปชั่นของเจ้าคันนี้กันครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปชมไหมครับ นี่ครับคันนี้จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับผม มีกุญแจสองดอกนะคันนี้ อ่าสตาร์ทติดชึ่งเดียวติดเลยนะฮะ คันนี้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับใช้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับไม่เคยขาดประวัติเลยนะครับและคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับไม่ได้ลากจดเลยนะครับออก สิบเก้า เลยนะฮะ ออปชันตัวนี้ที่เป็นตัว minor change ตัวที่สามหรือว่าตัวสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เขาจะเพิ่มเติมมาตัวอื่นนะครับก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องของ อ่าเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าน่าจะมีเฉพาะตัว S กับ เอส พี นะแล้วก็ คอนโซลที่เป็นคอนโซลแอร์นะครับถ้าเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า เนี่ยมันจะยังเป็น แอร์มือหมุนอยู่นะครับแต่นี้ถ้าเป็นปี สิบเก้า แล้วอะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมอันนี้ก็แอร์ดิจิตอลนะ อ่าถ้าใครเคยเห็นตัวก่อนนะจะเป็นแอร์มือหมุนทั้งหมดนะครับจะเป็นเหมือนพวก Mazda สองอะครับแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับนี่คอนโซลกลางทั้งหมดเห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นโซน Skyactiv Drive นะครับ เอาไว้ปรับเครื่องเสียงต่างๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ต่อได้หมดเลยนะครับคันนี้ใครใครต่อแบบไหนก็ต่อได้เลยครับเครื่องเสียงครบครันก็คือแน่นอนครับ Mazda แล้วก็ที่วางแก้ว สองแก้วนะครับผมนี่เป็นถาดสไลด์นะสวยงามมากมันก็ยุโรปเลย นี่ นี่ นะครับต่อช่องช่องต่อ ยู เอส บี กับ เอส ดี card แล้วก็ที่เป็นตัวที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ ครบครันครบครัน เห็นไหมเป็นสีน้ำตาลนะเห็นไหมครับสีน้ำตาลสวยงามมากนะครับ คอนโซลต่างๆอยู่สภาพดีนะแอร์แบ็กคู่หน้านะคันนี้ไม่มีแบบพลาสติกตรงไหนแตกนะครับ อ่าเป็นพลาสติกทั้งหมดนะผมขอดูนิดนึงนี่คือเป็นใบเข้าศูนย์ของ Mazda นะ คันนี้เข้าศูนย์ต่อไปคือเดือนหกปีหกหกนะครับตอนไมล์แสนสี่อย่างเงี้ยแน่นอนฮะการันตีไมล์แท้นะครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆบอกกังวลว่าเอ้ยคันนี้ไมล์แท้หรือเปล่า book service อยู่ไหนนี่ให้ดู อันอันนั้นใบเข้าศูนย์ครั้งต่อไปเนาะส่วนอันนี้ครับ ใบเช็คระยะเห็นไหมฮะ เข้าตั้งแต่กี่เนี่ยเข้าตั้งแต่ หมื่นโลแรกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นแสนแสนหนึ่งแสนสองแสนสามผ่านมาแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนสลับยางเปลี่ยนแหวนรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะเนี่ยก็ทำอะไรไปแล้วทุกอย่างระบุไว้หมดนะครับต่อไปคือตอนแสนสี่ครับผมเข้าต่อได้เลยฮะตอนเดือนหกนะครับอ่า เห็นไหมรถส่วนมากไม่รถพวกนี้ผมได้มาเป็นรถไมล์แท้หมดนะครับแล้วก็ ถ้าผมมี book service อ่ะเราก็จะให้ดูได้หมดนะครับบางคันไม่มี book เนาะเราก็เช็คศูนย์มาให้นะครับเราก็รับประกันไมล์แท้ให้นะครับคันนี้สบายใจครับผมซื้อต่อไปก็คือเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับผม ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปจะไปซ่อมไปทำอะไรนะครับลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะฮะ โอเคครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย พวงมาลัยก็ multifunction สองฝั่งเนาะจะมีเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับ
ก็ฟัง เอฟ เอ็มวัน
นี่
ได้ทุกที่ทุกเวลา
นี่แล้วก็ กด info ดูเรื่องของการกินน้ำมันต่างๆได้หมดน้ำมันอีกกี่กิโลเมตรหมดก็ดูตรงนี้นะครับรับสายวางสายมี cruise control ด้วยนะนี่กด cruise control ได้ด้วยนะครับจอ Skyactiv ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ โอเคครับ ออปชั่นเยอะนะครับ คันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะ นี่ขนาดตัว S นะ ออปชั่นยังเยอะมากเลยนะฮะ เป็นปี สิบเก้า แท้ อันแรกคือสำคัญคือเป็นปี สิบเก้า แท้นะครับผม อ่า โอเค เพื่อนๆได้รถแบบปี สิบเก้า ตรงรุ่นเลย แล้วก็ไมล์แสนสามรถประวัติศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะครับ ส่วนราคาขายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งนะครับผม ไปเลย Mazda สาม สองจุดศูนย์ S สี่ ประตู ปี สองพันสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ผมขายราคาพิเศษมากๆเลยนะฮะ ขายราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาตอนนี้บอกเลยว่าจับต้องได้และราคาไม่แพงนะครับ เพื่อนๆได้รถออปชั่นดีๆนะครับ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆ กุญแจครบสองดอก book service ครบประวัติศูนย์ตรงทุกระยะ บอกเลยว่าโอ้โห คันนี้บอกว่าสุดจะ perfect เลยนะฮะ ใครหารถบ้านสภาพดีๆ โครงสร้างสวยๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ คันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ หากสนใจซื้อทำยังไงครับผม หากซื้อสดนะครับ และไม่สะดวกเดินทางมารับรถเองใช่ไหมครับ สามารถชำระเงินครบครับ ทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงบ้านเลยนะครับ เพื่อนๆรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับผมอ่าดูจากรีวิวต่างๆได้นะครับ ว่าลูกค้าทางร้านเราเนี่ยครับมีบริการส่งรถจริง รับรถจริงนะครับผมอ่าทุกอย่างเราตรวจสอบได้นะครับ เรามีบริการถึงบ้านเลยนะครับ สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับผมโอนมัดจำจองเข้ามาครับ ทางร้านเราจะออกแบบมัดจำจองให้นะครับ เราจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับผมต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะครับ จะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยครับ เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผมอ่าซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับทางแต่รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Mazda สามคันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆสนใจรถคันไหนหรือต้องการรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับว่ามีรถคันนี้ไหมมีรุ่นอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมไว้เผื่อผมมีรถเข้ามาแล้ว ผมจะอัปเดตทันทีเลยนะครับคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยพวกเราอ่านกันหมดนะฮะอยากได้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอก หรืออยากจะมีข้อเสนออะไรต่างๆ ก็สามารถบอกกันได้นะครับผมเรายินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคครับ สวัสดีครับ